ทำไมไม่ขี่ Super Four
Super Four ใครเขาก็ขี่กันพี่ แบบนี้มันไม่มีขายอะ มี quickshifter ครับ
รถแบบ <laughs> แม่งโคตรยาวเลย ยาวเป็นเรือท่านผู้ชม โอ้โห อารมณ์คงประมาณคนนั่งกินข้าวในร้านอาหาร มาแล้วบิ๊กไบค์แต่พอมาเห็นปั๊บพามพาม
ส่วนใหญ่เขาจะหารถไม่เจอครับ เขาจะเห็นแต่เวฟร้อยครับ
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่เลยครับ มีคนพูดครับ
พี่ว่ามันไม่แปลกหรอก
<laughs>
สวัสดีครับ กูเอสโมโต แค่จะบอกกันให้รู้ว่าช่องกูไม่ได้ใหญ่โตอ่ะไม่ได้ใหญ่โต แค่เป็นช่องรีวิวที่ชอบคุยโว skill มีเอามาพูดเนี่ยเอามาคุยโชว์ ไม่มี say no ไม่เคยโลเลยพร้อมรีวิวให้คุณได้ชมกันถ้าคุณโอเคอ่ะ
สวัสดีครับคุณแตก
ครับ
คุณแตกคุณเป็นอะไร ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อีกแล้วคุณแตกท่านผู้ชมนี่คือเวฟหนึ่งร้อยแต่เครื่อง body เป็น สี่ร้อยสี่ สูบ Super Four อยู่ในร่างของเขาครับ แกมันบ้าโซนิกก็มีแล้วนะ
ครับ
ทำไมต้องเป็นเวฟอีก
มันเป็นรถยอดฮิตในยุคหนึ่งฮะ
แล้วแกเอามาดัดแปลงแบบนี้เสียเลยนะบางคนเสียดายเลยนะเสียดายแทนแกเลยเดี๋ยวเขาจะว่าแกเอารถมาทำเสียหายอีกนะ
ไม่เป็นไรครับ
สไตล์ผม
ครับ
รถใช้งานได้จริงหรือเปล่ารถคันนี้
ได้ครับ
ไม่จริงมั้งไปไหนมาไหนคนก็ต้องมองตำรวจก็ต้องจ้อง
ใช่ครับ
ที่จะเอาแน่นอนนะคันนี้คันนี้ช่วงยืด มันยืดออกมาค่อนข้างไกลเลยช่างเต็ก
ใช่ครับ
มันยืดออกมานี่พี่ว่าโห เรานั่งให้พี่ดูใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
สักนิดท่านผู้ชมนี่
ประมาณนี้
มันยืดออกมาถ้าดูองศาพี่ว่า ห้านิ้วหกนิ้วมี
น่าจะมีครับ
หมอบกันมันเลยบางทีเนี้ยโครงสร้างการถักคล้ายๆกับเจ้าตัวโซนิกเลย พี่ถามหน่อยสิโครงเหล็กที่ปะทะกับขาเรามันจะร้อนไหม
ร้อนครับ
นั่นไงทำไมไม่พันไว้หน่อยเนี่ยเป็นรอยหมดเลยเนี่ยฮะร้อนมากไหม ตรงนี้
ร้อนน้อยกว่าโซนิกครับ
คือน้อยกว่าในระดับที่แบบไหนวะ
ทนได้ครับ รับได้ครับ <laughs> ครับ
จริงเหรอ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอเด็ก ทำไมไม่พันด้วยผ้าที่แบบเหมือนเขาพันท่อครับกันความร้อนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันไม่เท่ครับ
มัน
ความเท่ต้องอดทนด้วย
<laughs> กูดิ
อยากเท่ต้องอดทน
ขอดูหน้าหน่อย
ครับ
พูดไปดิ
อยากเท่ต้องอดทนครับ
ขับตามนั้น
<laughs>
มันเท่จริงครับท่านผู้ชม คันนี้แรงบันดาลใจผมไม่รู้ว่ายังไงแต่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ ความกว้างคือมันคือเรือลำหนึ่งเลย <laughs> สุดมากเลย ได้เครื่อง Super Four มาจากไหนไอ้ที่ผมถามอย่าอย่าตอบกวนตีนนะบอกซื้อมานี่ผมผมตอบเลยนะ
จาก
<laughs> ได้มาจากไหน
จากกลุ่ม Super Four ครับ ดู
Super Four
ครับ ที่เขาที่เขาแยกอะไร
ได้มาเท่าไหร่ครับ จังเต็กได้มา
ประมาณ
เฮ้ย
เครื่องเปล่าๆอะ
ราคาดี
ครับ
คือตั้งใจแล้วว่าจะใส่ Super Four
ใช่ครับ
เพราะ
เจาะจงเลย เพราะว่าผมผมอยากใส่ครับ
ไม่ไม่มีไม่มีอ๋อเพราะว่าผมชอบเสียงของ Super Four อะไรอย่างงี้ไม่มีหรอ
เออ ครับก็ก็ชอบอยู่ครับเสียงมันหวานเจี๊ยบเลยฮะ
เออ Super Four นี่หวานจริงท่านผู้ชม
ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์เขาเลยครับ
ก็เลยอยากจะใส่ในเว็บ
ใช่เลยอยากให้อยู่ในเวฟครับ
ทำไมไม่ขี่ Super Four
Super Four ใครเขาก็ขี่กันพี่แบบนี้มันไม่มีขายฮะ
อืม
อืม
ทางนั้นความชอบส่วนบุคคลโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ใช่ชอบ ครับ
<laughs> ตามนั้นครับ โครงถักขึ้นขึ้นนานไหมครับ ตัวนี้
นาน
ช่างเต็ก
ก็ ประมาณเป็นเดือนสองเดือนแล้วครับ
เดือนสองเดือนเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีเวลาทำหรือว่ายังไง
ทำตอนเวลาว่างครับ ครับ
อ๋อ วันไหนวันว่างๆก็ทำ
ใช่วันไหนว่างก็ทำวันไหนว่างไม่อยากทำก็ไม่อยากทำครับ
แล้วเหล็กอะครับ เหล็กมันเป็นเหล็กอะไรอีก
เหล็กแป๊บธรรมดา
ความหนาเท่าไหร่อีก
สามมิลฮะ
เท่าเดิมเลย
เท่าเดิมครับ
ก็คือเอาเหล็กมาจากโรงงานเดียวกัน
ใช่ครับซื้อร้านเดียวกันครับ
บล็อกเดียวกันเลย ถ้าตัวพันอยู่ สี่ร้อยทำไมมันจะไม่อยู่ถูกไหม
<laughs> ใช่ครับ
ตัดตรงไหนบ้าง ต่อตรงไหนบ้าง ก็คือตัดโครงแน่นอน
ผมไม่ได้ตัด ครับตัด ช่วงท้ายเวฟมาใส่
ตรงไหน
ช่วงนี้ครับช่วงท้ายเนี่ยโค้ง เพท้ายของเวฟเลยฮะ
อ๋อ มาใส่
ยกยกมาใส่ครับที่เป็นเวฟร้อยคือตรงนี้กับข้างหน้าข้างหลังข้างหน้า
แค่นั้น
แต่ช่วงกลางโครงทั้งหมดขึ้นเองใหม่หมดเลย
ที่เชื่อมนี้ก็คือเชื่อมเหล็กใหม่ตรงตรงแผงคอ
ครับ ขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
มาเชื่อมกับแผงคอเดิม
ใช่ครับ
รถแบบ <laughs> แม่งโคตรยาวเลย ยาวเป็นเรือท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะ ดูฝั่งนี้หน่อย นี่ท่อเป็น
ท่อกระป๋องครับ
ไดไทเทด้วยนะครับ
ครับ
หรือไดหรือเปล่าไม่รู้หรืองานแท้ออกงานได
ได้ครับได้
ดิสเบรกแน่มานี่มาให้ด่าหน่อย ไปนั่งเลย <laughs> ไปนั่งเลย เดี๋ยวนะทำไมจานเทียมเบรกเทียม
มันหาได้ง่ายดีครับถูกตังค์นี้ด้วย
ไม่ปลอดภัยนะ
<laughs> ครับขี่ไม่เร็วครับ
เท่าไหร่
ร้อยร้อยยี่ครับประมาณนี้
จริงๆนี้ต้องการต้องการวิ่งขิงคนอื่นหรือเปล่า หรือแค่ต้องการเอามัน
เอามันครับ
มีมีไหมแบบประมาณโอ้ยระวังลูกห้าสามแดกนะครับ อย่างเงี้ยสนใจไหม
ดันครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs> ถ้ามาแบบนี้ผมดันครับ
มันจะเสียเกียรตินะแบบนั้น
<laughs>
สมมติว่าโดนแดกนี้อย่าแหกปากเลยนะ
ใช่ครับต้องเงียบต้องเงียบไปเลยฮะ
<laughs> ยอมจริงๆครับ
ครับ
แล้วเสียงมานิ่มมากท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะฮะทำไมสวิงอาร์มเป็นอีซูซุ
ครับ สวิงอาร์มอีซูซุ
คืออะไร
อ่าสติกเกอร์มันร่วงอยู่ผมก็เก็บขึ้นมาแปะ
อ๋อมันสวย
ครับ
สวิงอาร์มได้ทำใหม่ไหมครับ
อ่าไม่ได้ดามครับมีขึ้นหูตรงนี้ให้ใส่โช้คหลังได้ครับมันเป็น
ได้ดามใหม่ไหม
arm ของแดดครับ
อ่า
ครับสวิงอาร์มแดด
คือเอาออกแล้วก็เชื่อมใหม่
ใช่ครับให้มันเป็นโช้คคู่
แล้วหูนี่หูของอะไร
ผมเก็บมา สร้างครับ
ตามนั้น
ครับ
แบบโบเทียม แล้วจานเบรกแม่งแทบจะไล่เบาเลย สุดครับ ยางนี้เป็นดูโร่นะครับ เงียบไว้ครับต่อไป <laughs> เวฟร้อยครับท่านผู้ชม พักเท้าหลังก็ยังมีโช้คก็ยังเป็นเดิมของเวฟร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
โครงเดิมลักษณะการยึดครับผมเห็นท่านผู้ชมนี้ผมพูดเลยนะ ถ้าผมไม่รู้ว่าผมจะ on air คลิปไหนก่อนแต่ผมเห็นลักษณะการยึดคือช่างเต็กอะครับเขาทำเขาทำเหล็กคู่ตรงนั้นเป็นเหล็กกล่องเนาะ
เลขกล่องครับ
เหล็กกล่องตรงที่ยึดตรงคันเบรกของบูชิ
ครับ
แล้วเขาจะยึดตรงนี้เป็นเหล็กกล่องครับลักษณะเดียวกันเลยกับโซนิกถูกไหม
ใช่แล้วครับสไตล์เดียวกันครับ
pattern เดียวกัน
ใช่ครับ
คือโครงหลักของเขาอยู่ตรงไหน เหล็กเส้นหลักที่รับน้ำหนักของของรถคือ
เส้นนี้ครับคู่คู่นี้ครับใช่ครับ
เส้นถัก อ๋อ
ครับวิศวกะครับ
กะอีกแล้วท่านผู้ชม
ไม่มีโอบล่างครับ
แค่ทำหูยึดเครื่องให้มันตรงกับกับบล็อกของเครื่องยนต์
ใช่ครับ กับที่เดิมของของเครื่องเลยครับ
โอ้โห
มีมี มีขาหน้าเหมือน ซี บี สี่ร้อยครับ
อ๋อ
แต่ไม่มีโอบล่างนะ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้หม้อน้ำของอะไร
หม้อน้ำของ ซี บี สี่ร้อยครับ
ซี บี สี่ร้อย นะครับบ้าเป็นแล้วข้างหน้าแล้วเขาก็ใช้ของเทียมอีกแล้วครับขอได้อีกนะฮะตามนั้นครับ <laughs> กันสะบัดนี้ใช้เพื่อ
เพื่อ
ใช้งานได้จริง
ใช้ได้จริงครับ
จริงๆหน้าเบาไหมคันนี้หรือหน้าหนักหนักเลยแหละข้างหน้าคิดว่าเนาะ
ค่อนข้างหนักครับ
หนักแล้ว หมายหมายถึงแก
คนขับหนักกว่า
<laughs> หนักแล้ว
คนขับหนักกว่า
<laughs> หนักแล้ว โอ้โห
ครับ
มีอะไรอีกคันนี้
มีมี quickshifter ครับ
จริงเหรออีกแล้วเหรอ
มีครับ มีครับมีสองคันเลย
ดูหน่อย คันนี้เป็น ท่อฟูนะครับ <laughs> คอฟูฟูมาเลย อะไรฟู
<laughs>
อันนี้เกี่ยวแล้ว
ใช่
เรียบร้อย
คันนี้พร้อมลั่น
แต่คันนู้นไม่มีเกี่ยว
ครับยังไม่มีสปริงครับ
นี่สปริงแบบก็เกี่ยวกันบ้านๆเลยนะ
ใช่ครับ
ใช้เหล็กรู
ใช่ง่ายๆนะครับ <laughs> บางอย่างก็ง่ายบางอย่างก็ยากครับ
แกไม่กลัวมันหลุดหรือ
ไม่ไม่หลุดครับ
พูดเป็นเล่นนี่ขึ้นโครงยากมากเลยนะท่านผู้ชมมันต้องใช้วิธีกะเกณฑ์องค์ทรงองศาให้มัน ให้มันเป๊ะใช่ไหม
ใช่ครับ กะล้วนเลยครับไม่เคยคำนวณ
แล้วเป็นไงรถวิ่งกินซ้ายกินขวาสเตอร์กินเท่ากันไหมแบบนี้
ก็ก็ตรง ตรงกลางเลยครับ
สเตอร์ไม่มีหลุดไปข้างหนึ่งนะ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
อ๋อสเตอร์ไล่เท่าไหร่ดิโซ่ก็ยังเดิมเลยนะของเวฟอ่ะ
<laughs> ครับโซ่สี่สองแปดสเตอร์หน้าสิบสี่หลังสี่สิบครับวิ่ง
โอ้อย่าถามว่าไล่ยังไงเนี่ยก็มันคือบิ๊กไบค์นะผู้ชมผมจะถามว่ายังไงอ่ะคือทำให้มันวิ่งยังไงอ่ะ <laughs> คือมันคลาสสี่ร้อยอ่ะ Super Four
ครับ
เคย top สูงสุดไหมคันนี้
เคยไล่วิ่งเล่นกับเพื่อนก็ถึงหน้าไม้มันก็ถึงร้อยเก้าครับพี่
หน้าไมล์ร้อยเก้า
ครับ ไล่กับ อาร์ สาม ขี่เล่นกัน
หน้าไมล์นี้เป็นดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมไล่กับ
<laughs> ครับดิจิตอล
อาร์ สาม
ครับ <laughs> ขี่เล่นกันครับ
หูระดับร้อยเก้าวิ่งยังไงวะ
แต่ตอนนั้นเป็นล้อแม็กครับพี่วิ่งได้ตอนนี้ล้อสิบ
อ๋อมันจะนิ่งกว่า
ครับนิ่งกว่าครับตอนนี้ร้อยสี่ก็เริ่มสั่นๆแล้วครับขึ้น
แต่ใช้งานได้จริงนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เห็นบอกคันนี้ขับไปทำงานด้วย
ครับขับไปทำงานครับ
อารมณ์คงประมาณคนนั่งกินข้าวในร้านอาหาร สตาร์ทเสียงหน่อยคึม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 มาแล้วบิ๊กไบค์แต่พอมาเห็นปั๊บพามพาม
ส่วน ส่วนใหญ่เขาจะหารถไม่เจอครับ เขาจะเห็นแต่เวฟร้อยครับ <laughs> ส่วนใหญ่เลยครับ
<laughs> เขามีพูดอย่างนั้นใช่ไหม
มีคนพูดครับ
พี่ว่ามันไม่แปลกหรอก
<laughs>
คือเขาจะมองว่าหุ้ยเสียงหวานบิ๊กไบค์มาแล้วขับรอๆมาเลย
แต่เห็นแต่เวฟครับ
พี่ว่าถ้าเห็นเวฟแล้วถ้าเห็นแกถักโครงอย่างนี้พี่ว่าแปลกใจ
<laughs> ครับ
ระบบน้ำมันเนี่ยครับเป็นยังไงคันนี้
เป็นระบบคาบูครับ
คาบู
ครับ
ถังน้ำมันล่ะ
ถังน้ำมัน ถังเดิมเลยครับ
เสริมอะไรเข้าไปหรือเปล่า
ไม่เสริมครับ มีสายกันมีสายกลับอย่างเดียวครับ
มันถัง ถังเดิมด้วย
ครับ ถังเดิมครับ
แบต
แบบก้อนเดียวครับ ห้า เอ็ม
กล่อง
กล่องโซนิกสองกล่องครับ
สองกล่อง
ครับ
น้ำมันนี่ถังนี้ประมาณกี่ลิตรวะ
ประมาณ
สามลิตร
สามลิตรได้ครับ สามลิตรสี่ลิตรครับ
ทีนี้พอมันเป็น Super Four แล้ววิ่งได้เท่าไหร่
ก็อาจจะไม่เกินสี่สิบกิโลครับ <laughs> น่าจะครับ
ไม่เกินเหมือนกัน แต่มันยาวมากเลยครับไอ้นี่คือไอ้หน้ายาว <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมช่างไทย
โค้ง โค้งเก่ามันสั้นไปครับ มัน มันเคยวิ่งได้ก่อนแล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นโค้งที่สองครับ
นี่โครงที่สองแต่ขึ้นรูปแบบเดิม
ครับ ครับ
รูปแบบเก่าทำไมมันมันถึงไปอ่ะ
แบบเดิมผมขี่แล้วโค้งมันหวั่นๆ มันน่ากลัว
มันสั่น
ครับ อ่า เห็นตัว ตัวโค้งอะขยับเลย
มันมันสั่นจากอะไรครับเราเชื่อมไม่ดีหรือว่าไง
อ่าน้ำหนักมันเยอะครับ เป็นเหล็กแป๊บเดียวเลย ไม่ ไม่มีดามล่างแบบนี้
อ๋อเราไม่ได้ถักแบบนี้
ชั้นเดียวครับ
อ๋อคือมีมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ครับชั้นเดียวสองฝั่ง เป็น เป็นเฟรมคู่เลยครับ แต่เป็นชั้นเดียว
ไม่ไม่ได้ถักลงมาแบบนี้
ครับ
อ่า ก็สมควรครับอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่พอถักปุ๊บ
นิ่งกิ๊บเลย
นิ่งเลย
ครับ แข็ง
จ่าเห็นนี้ผมบอกเลยนะครับ
จ่าลูกปากเลย
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบก
อยู่ยากขึ้นเยอะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ที่ไว้ที่เติมน้ำหม้อน้ำเขาไว้ตรงนี้ฮะ
ครับ ฝาหม้อน้ำอยู่นี่
อ๋อคือร้อยมาเลยอะ ร้อยสายยางมาเลยสวิตง่าย
ครับ ง่าย
<laughs> อย่างนี้ง่าย
ข้อดีตรงนี้ครับ
ครับผมเปลี่ยนโอ้ฝนตกวิ่งได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
แต่มีแต่ไหม
แต่ ไม่แต่ครับ แต่ อ่า แต่อย่า อย่า อย่าหนัก <laughs> หนักอาจจะมีปัญหาได้ครับ
ถ้าหนักนี่คือเรียบร้อยเลย น้ำเข้า
ครับ
แต่จริงๆก็ไม่สมควรใช้ตอนฝนตกกันเนาะ
ครับ
สุดท่านผู้ชมมีอะไรอีกไหมครับช่าง
น่าจะครบถ้วนแล้วครับ
สมบูรณ์แบบ
ครับ
จริงๆครับคันนี้ผมพูดได้เลยครับผมกล้าพูดได้เลยว่าคนแบบนี้ครับมันสมควรมีในประเทศไทยเพราะมันคือการวิจัยในอีกรูปแบบหนึ่งคือกล้าได้กล้าเสียคือไม่ได้เสียดายอ่ะถ้าเสียดายผมไม่ทำหรอก
ใช่ครับ ถ้าเสียได้ก็วิ่งไม่ได้ครับ
อย่าผมดูผมเชื่อนะคนดูที่ไม่ชอบบางคนก็บอกโหพี่ไปทำทำไมวะเสียดายรถเดิมๆทำไปก็ผิดกฎหมายถูกไหม
ใช่ครับ
โดนจับถูกไหม
ใช่ครับ
เสี่ยงโดนจับผิดผิดแน่นอน
ผิดแน่นอนเลย เต็มๆเลย
แต่ผมชอบ
ผมชอบแบบนี้ครับ
จบ
ครับ <laughs>
แค่นั้นครับแค่นั้นจริงๆครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อพอแค่นี้ นี่คือเวฟ ร้อย สี่สูบ ประเทศไทย Thailand Only ครับ สุดมากท่านผู้ชมฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
สักนิดปั๊ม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  โห เอ่อเมื่อกี้เหมือนเห็น ซี บี สี่ร้อย ขับไปผ่านเมื่อกี้
เหมือนจะมีนะครับ <laughs>
<laughs> แต่ผมไม่เห็น ซี บี สี่ร้อย ผมเห็นแค่เวฟ ร้อยครับ <laughs> ระบบคลัตช์นี่คือใช้ของเขาเลยไหม
ครับของเดิมครับ
ของเดิมของเดิมอะไร
เดิม ซี บี สี่ร้อยครับ
โอเคเพราะว่า
ครับ
เดิม ซี บี สี่ร้อย ก้านเบรกก้านอะไรก็คือเดิมมาเลย
เดิมเลยครับ
ประกับด้วยใช่ไหม
ประกับเดิมของของเวฟครับ
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ครับ <laughs> มาไงมางั้นเลยครับ แค่แยกให้มันเป็นสี่สาย
โอเค
ครับ
โช้คหน้าน่าจะตัดด้วยนะครับเนี่ยใช่ไหม
ครับ นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูรวมๆครับเวฟสี่สูบประเทศไทยบ้าไปแล้ว ถ้าใครอยากทำแบบนี้มีมีเงินเท่าไหร่ถึงจะถือมาให้ให้กับช่างช่างเต็กทำได้เนี่ย
มีสักประมาณ สักหกหมื่นครับ
ฮะ
ประมาณหกหมื่นครับ
หกหมื่นนี่คือได้หมดเลย
ครับวิ่งได้
รถรถต้องเอามาไหมหรือหกหมื่นคือถือแค่เงินมาได้ได้หมดเลย
ถือแค่เงินแต่เอาของมาให้ดีกว่าบางทีอาจจะได้ถูกกว่านี้
คุณต้องมีคุณต้องมีใจนะครับท่านผู้ชมทำรถแบบนี้คือคุณต้องพร้อมที่จะผิดกฎหมายแต่เป็นการแปลกที่มันแตกต่างอีกรูปแบบหนึ่ง
แต่ ครับ
อย่างนั้นแต่ถ้าคุณกลัวคุณไม่มีทางที่จะออกจาก comfort zone
ใช่ครับ
ความคิดก็จะอยู่ในกรอบเดิมๆสดครับผู้ชายคนนี้ช่างคนนี้ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวเข้าไปติดตาม
เหมือนเดิมตลอดครับ
Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้านี้ได้นะครับเป็นช่างที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมอยากให้มีแรงใจแรงเชียร์น้องจะไปต่อได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วครับต่อจากนี้ช่างเต็กขอให้งานปังๆรวยๆเฮงๆแล้วก็พัฒนาวงการมอเตอร์ไซค์สายแปลกของเราต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันในอีก อี พี ต่อไปแน่นอนช่างเต็กขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอสโมโต Thailand ครับอยู่กับช่างเต็กแล้วก็เวฟสี่ร้อย สี่สูบที่นี่ประเทศไทยครับ